สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะอ่านข่าวแมนยูนะครับ ก็จะมี line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับ ที่ออกมานะครับ ก่อนที่ผมจัดข่าว ประมาณ ยี่สิบสี่ นาที ตอนนี้อาร์เซนอลนะครับ ก็สามารถที่จะแซงแมนซิตี้ขึ้นจากฝูงได้ นำเชลซีด้วยนะ ตอนนี้นะครับ line up แมนยูเนี่ย ค่ำคืนนี้นะครับ โรนัลโดเป็นกัปตันทีมนะครับ เอริก เทนฮากให้โรนัลโดเป็นกัปตันทีมนะครับ ความสำคัญของโรนัลโดยังคงมีอยู่ต่อเนื่องนะครับ line up นี่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านจะเห็นละ แล้ว ผมเชื่อว่าตอนที่ผม อ่า ตอนที่ท่านกำลังดูคลิปนี้อยู่นะ เกมมันจะเริ่มละนะครับ แต่ตอนที่อัดข่าวนี่ยังไม่เริ่มนะครับ ก็ line up สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนี่ ถามว่ามีโอกาสชนะไหม ผมเชื่อว่า มันอยู่ที่หลายๆปัจจัยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย อูไนเอเมรี่นะครับ โค้ชแอสตันวิลล่า มีเวลาเตรียมทีมน้อย แต่ก็ไม่แน่นะ บอลเปลี่ยนโค้ชนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องราวของดีลในค่ำคืนนี้ของ Manchester United เนี่ย เบนจามินเซสโกและดูซานวลาโฮวิชคือสองกองหน้าล่าสุดนะครับที่อยู่ใน list ของจอห์นโมทอฟ ซึ่งผมเองเนี่ยในช่วงสรุปข่าวการย้ายทีม เป็นหน้าปกของดูซานเลยนะครับที่จะแทนที่โรนัลโด แล้วก็ทีนี้เนี่ย มันมีเรื่องของอาซิสโก้อีกคนหนึ่ง คือถ้าใครดูใน Twitter ของโรมอาโรมาโนในตอนนี้นะ ตลาดเดือนมกราคม บาเยิร์นมิวนิกจะไม่เซ็นใคร เขาสนใจซิสโก้อยู่ไงเบนจามินเซสโก้นะครับ ดูซานเนี่ยแมนยูเริ่มสนใจกองหน้าร่างยักษ์เพราะว่ามันต้องมีคนที่มาค้ำมั่งอะไรประมาณนี้นะ ในสื่อต่างประเทศเขาเขียนไว้นะครับ เรื่องราวของดีลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับผมรวบรวมในช่วงของสองทุ่มครึ่งนี้หมดละนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับเราดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงค่ำคืนนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของเอริก เทนฮากก่อนเลยนะครับ เอริก เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบชัดเจนมากนะครับก็ท่านต้องฟังบทความของแมตต์ลอนะครับ เอริก เทนฮากนะครับผู้จัดการทีมสโมสร Manchester United นะครับก็ได้อธิบายถึงความสำคัญนะครับของเกมรับ เกมรับของ Manchester United นะครับในช่วงเจ็ดเกมหลังในทุกรายการเนี่ย แมนยูมีเกมรับที่ดีขึ้น เอริก เทนฮากนะครับพอใจในส่วนของรายละเอียดของเกมรับมากขึ้นนะครับ เราได้เห็นฟอร์มที่เหนียวหนึบของ ดี เค อาร์ ซึ่งแน่นอนเกมรับเป็นปัจจัยของความสำเร็จนะครับ เอริก เทนฮากพยายามอธิบายนะครับว่าทำไมเกมรับของ Manchester United เนี่ยทีนี้เขาอธิบายผ่าน เอ็ม ยู ที วี ด้วย ลองมาฟังดูนะครับ เทนฮากบอกว่า ในการตั้งรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นเนี่ย สิบเอ็ด คนเนี่ยมันจะต้องมาลงมาช่วยกันอยู่ละ และการที่จะเอาชนะก็ต้องใช้ผู้เล่น สิบเอ็ด คนเหมือนกัน เอริก เทนฮากกล่าวนะครับ คือเอริก เทนฮากเชื่อมั่นในทุกคนไง ทั้งเกมรุกและเกมรับทั้ง สิบเอ็ด คน ความประทับใจความหลงไหลในช่วงเวลาความสำเร็จเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับแมนยูในช่วงเวลานี้นะ แต่แมนยูเนี่ยแทบจะไม่แพ้ใครแพ้ใครเลยสิบนัด แทบจะไม่แพ้ใครเลยสิบนัดและการเจอกับแอสตันวิลล่า ถือว่าเป็นเกมสำคัญนะครับนัดนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสจะไม่ได้ลงไง แต่มันอาจจะเป็นตาม line up นะครับโอกาสของดอนนี่โอกาสของกานาโช ความหมายของเอริก เทนฮากที่เราเห็น line up ไปนะครับก็คือการให้ให้ผู้เล่นที่เล่นดีอยู่เล่นดีอย่างต่อเนื่องก็คือเล่นต่อไปนะครับ เอริก เทนฮากยังยืนยันต่อนะครับว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงมันไม่เกี่ยวหรอกว่าใครจะแทนใคร เขาบอกว่า ทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมกันหมด นี่คือประเด็นสำคัญเลยนะครับแล้วก็ต้องเตรียมคนอื่นด้วยนะ คือคนมันต้องมีแทนที่กัน ความหมายประมาณนี้นะครับ เอริก เทนฮากกล่าวเสริมตอนท้ายนะว่าเขาหวังว่ามาเซียลเนี่ยซอนโช แอนโทนี จะกลับมาฟิตสมบูรณ์นะครับจะกลับมาฟิตสมบูรณ์รวมถึงผู้เล่นที่บาดเจ็บไปแล้วอย่างพวกอาราฟาเอล วารานแบรนดอนวิลเลียมนะครับอย่างออสเอ็กซอร์ตูเซเบ้นี่หายไปเลยนะครับคือหลายรายละเอียดผมบอกเลยเจ็บบ้างอะไรบ้างหลายรายละเอียดนะครับ นั่นก็หมายความว่านี่คือ เกมรับเป็นหัวใจของต้นถึงชัยชนะเลยนะครับ ทีนี้ ในส่วนของเกมแอสตันวิลล่านะครับก็ line up ก็ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูจะเห็นหมดละนะครับแล้วก็เกมก็ดำเนินมาถึงตอนนี้แล้วนะ ทีนี้ การแข่งขันกับแอสตันวิลล่าไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยนะครับก็เอริก เทนฮากก็ยืนยันก่อนเกมด้วยนะว่ามันไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเจอวิลล่าและแถมเปลี่ยนโค้ชใหม่ฟุตบอลอูไนเอเมรี่เล่นยังไงเนี่ย ก็มันก็ต้องดูเรียนรู้ในเกมนะครับก็เอาเรื่องราวของเอริก เทนฮากทั้งหมดประมาณนี้นะครับเขา เน้นเกมรับก่อนละหลักๆนะเพราะถ้าเกมรับดีรุกก็ดีตามไปด้วยประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไอรอนวันบิซาก้ากันนะครับวันนี้นะครับบิซาก้าก็เป็นข่าวในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษนะครับ สโมสร Manchester United นะครับก็อนุญาตนะครับให้ไอรอนวันบิซาก้านะครับยืมตัวกับสโมสรคริสตัลพาเลซได้เลยนะครับ ก็เวลานี้นะครับบทความนี้มาจากแดเนียลออมนะครับได้เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าบิซาก้าจะไม่ถูกใช้งาน และเขาเนี่ยเล่นแค่ยี่สิบเกมในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับสำหรับฤดูกาลนี้เนี่ยก็ จริงๆอ่ะ ไม่ได้เล่นแม้แต่นาทีเดียว ไม่ได้เล่นแม้แต่นาทีเดียวสำหรับพรีเมียร์ลีกบิซาก้านะ ทีนี้ เขาได้เล่นสี่นาทีในเกมพรีซีซั่นนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็เจ็บไง ประเด็นสำคัญคือการตัดสินใจจากผู้บริหารของ Manchester United ในวันนี้นะครับบิซาก้ามีค่าจ้างอยู่ แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ไม่ได้เล่นเลย นั่นก็หมายความว่าเขาจะปล่อยให้คริสตัลพาเลซยืมตัวไปจนจบฤดูกาลนี้นะครับส่วนแมนยูลงทุนไปกับบิซาก้ายังไงเนี่ยแน่นอนถ้ากลับไปคริสตัลพาเลซแล้วเขากลับมา top form เหมือนเดิมเนี่ย แน่นอนครับประโยชน์มันขึ้นอยู่กับแมนยูอยู่แล้วแต่เจ้าตัวเนี่ยยังไงก็ต้องการออกจากแมนยูนะครับอันนี้ผมพูดตามสื่อไปเลยนะ สรุปเดือนมกราคมอารอนวันบิซาก้าจะถูกปล่อยให้คริสตัลพาเลซยืมตัวไปนะครับส่วนออปชั่นการเซ็นสัญญาขาดเดี๋ยวรอดูอีกทีประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของริซันโดมาร์ติเนสกันนะครับก็เขาได้ออกมาพูดถึงคริสเตียโน โรนัลโดรวมถึงอเลฮันโด กรานาโชนะครับ บทความนี้นะครับมาจากนาธานเลดลี่นะครับมาในส่วนของ The Mirror นะถ้าลองไปดูแล้วกันนะครับ ทีนี้ลิซันโดมาร์ติเนสนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าการมีคริสเตียโน โรนัลโด เป็นเป็นเขาเรียกว่ามีอิทธิพลต่อเกมเขาใช้คำนี้เลยนะ ลิซันโดกล่าวว่าจริงๆแล้วนะครับการมีโรนัลโดอยู่ในทีมอะแน่นอนมันมีหลายปัจจัยนะมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้แมนยูเนี่ย มันดีเลยแหละนะครับลิซันโดกล่าวนะครับ อีกทั้งการมีกานาโชอยู่ในสนามด้วยแน่นอนมันเป็นอะไรที่ชัดเจนนะครับว่าสองคนนี้เนี่ยมีความสนิทกันนะครับ ลิซันโดพูดกลางๆไว้นะว่ามันเป็นเรื่องที่เหมาะสมถ้าจะมีโรนัลโดในเกมของเราพร้อมกับกานาโชเราได้เห็นแล้วจากเกม ในยูโรปาลีกผู้เล่นอาวุโสสามารถเป็นแบบอย่างให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้นะครับ ลิซันโดยังกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าน่าเสียดายที่บูโน่ในในนัดนี้นะติดโทษแบนนะแต่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมก็ไม่นึกไม่ออกเหมือนกันว่าการที่แมนยูขาดบูโน่และทีมมันจะเป็นอย่างไรเหมือนกันนะครับก็คือตัวของลิซันโดก็ยังมั่นใจว่าอย่างน้อยทีมมีโรนัลโดมีกานาโชในเกมเนี่ย มันก็ทำให้เกมของ Manchester United เนี่ยกลับมาชนะได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวตอนสามทุ่มรู้เลยนะครับตอนอ่านข่าวนี่ผมยังไม่ไม่ถึงสามทุ่มไงนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันคืนนี้นะครับว่าสิ่งที่ลิซันโดมาร์ติเนสได้พูดเนี่ยมันจะจริงไหมรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดูซานวลาโฮวิชกันนะครับวันนี้นะครับหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษนี้แน่นอนครับ ขึ้นมาหลาแทบจะทุกฉบับนะครับเรื่องราวของดูซานนะครับทำไมดูซานถึงเป็น list ของจอห์นโมทอฟ คือถ้าเกิดใครดูจากแท็กติกในเกมล่าสุดเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการกองหน้าตัวใหญ่ๆแต่เขาก็ส่งแม็กควายลงมา คือต้องการประตูอะนะครับแต่ว่าต้องการใช้ลูกโด่งอะนะครับ ทีนี้เอริก เทนฮากนะครับกำลังมองหาตัวแทนของโรนัลโดซึ่งในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้รู้รายละเอียดนะครับของเจ้าฟิลิป และก็วันนี้ดูซานวลาโฮวิชซึ่งผมพูดไปในส่วนของอสรุปข่าวการย้ายทีมไปครั้งหนึ่งหน้าปกเลยแหละนะครับ ทีนี้ผมจะพูดในรายละเอียดใน The Atlantic นะครับบทความนี้มาจากโดมินิกคิอาโฮแกนโดมินิกโฮแกนเขียนไว้ว่า อ้างถึงเทเลกราฟด้วยนะเขาบอกว่า จบฤดูกาลนี้เนี่ยคริสเตียโน โรนัลโดก็จะไม่ไม่ไม่บวกหนึ่งปี ในสื่อเขาคาดไว้นะแต่จริงไม่จริงเนี่ยเราต้องดูกันตอนเดือนมิถุนายน ว่าจะมีบวกหนึ่งปีไหมแต่ปีใหม่เขาก็เริ่มคุยกันแล้วนะครับทีนี้ในเดอะเทเลกราฟเขาบอกว่าโรนัลโดเนี่ยจะถูกแทนด้วย shortlist ของโมทอฟอยู่สองคน ก็คือดูซานวลาโฮวิชและเบนจามินซิสโกนะครับ ทีนี้ในแต่ละคนเนี่ยอย่างดูซานวลาโฮวิชเนี่ยเขาโดดเด่นที่สุดกับฟิออเรนติน่าเราเห็นกันชัดเจนนะครับและยูเวนตุสก็คว้าตัวเข้ามานะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนยูต้องการกองหน้าร่างใหญ่อันนี้เป็นที่ชัดๆมาก ศูนย์หน้าหมายเลขเก้านะครับหลังจากที่ตอนนี้โรนัลโดก็เป็นเบอร์เจ็ดใช่ไหมเมื่อเขาเดินเดินออกไปเนี่ยสโมสรต้องหานักเตะที่ต้องใช้งานมาทดแทนระยะยาวก่อนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็เป็นข่าวกับมาโกอานาโตวิช แต่แมนยูไม่เซ็นนะถูกแล้วเพราะอานาโตวิชนี่อายุเยอะนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะมาโคอานาโตวิชอายุเท่าไหร่เดี๋ยวผมเช็คอายุนิดนึงนะ มาโคอานาโตวิชอายุสามสิบสามปีนะครับทีนี้มาโฟกัสที่ปัจจุบันนี้นะครับตลาดเดือนมกราคมเนี่ย มันมีเรื่องราวของนอกจากดูซานแล้วก็จะมีเบนจามินเซสโก ดูซานวลาโฮวิช กับเบนจามินเซสโกเป็นสอง list ของจอห์นโมทอฟ ไม่นับเจ้าฟิลิปนะ เจ้าฟิลิปสโมสรแอตเลติโกมาดริดยินดีรับข้อเสนอ นั่นก็หมายความว่าสามกองหน้าที่จะมาแทนที่โรนัลโดในกรณีที่เขาไม่บวกหนึ่งปี ก็จะมีจาเฟรด ดูซานวลาโฮวิช และเบนจามินเซสโกอันนี้รายหลังเนี้ยค่าฉีกสัญญานะครับ หกสิบล้านยูโรหรือประมาณ ห้าสิบสองจุดสาม ล้านปอนด์เบนจามินเซสโกไม่ได้แพงเลยนะ แล้วเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเหมือนกับฮาลันนะครับในขณะที่ดูซานวลาโฮวิชเนี่ยเป็นดีลที่หลายๆคนมองว่าแท็กติกของเอริก เทนฮากควรจะมีดูซานวลาโฮวิชอยู่ในคือกองหน้าร่างใหญ่อยู่ในทีมเพื่อกดดันกองหลังคู่ต่อสู้ มันมันช่วยได้หมดนะครับ ทีนี้ในส่วนของดูซานนะครับแหล่งข่าวจาก ทางทางฝั่งฝั่งยูเวนตุส ผมมาตามสัญญา คือสัญญาของดูซานวลาโฮวิชจะหมดในปี สองพันยี่สิบหก กับยูเวนตุสนะ หนีไม่พ้นหรอกว่าการการย้ายทีมของดูซานต้องมีเงินมาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่ายูเวนตุสเองเนี่ยก็ลงทุนกับดูซานวลาโฮวิชเดี๋ยวนะผมเมื่อกี้ผมเหมือนเห็นตัวเลขไปรอบนึงนะครับเดี๋ยวนะลงทุนดูซานเท่าไหร่ ดูซานวลาโฮวิช ลงทุนเท่าไหร่ เฮ้ไม่ได้เขียนไว้อ่ะโอเคไม่เป็นไร ผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับในส่วนของอนาคตของแม็กอเลกี้เนี่ย ก็ยังไม่แน่นอนเลยและอย่างหนึ่งดูเหมือนว่า ตัวของดูซานเนี่ยถ้ามันเป็นการซื้อขาดด้วยเงินเนี่ย มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะว่ายูเวนตุสดูเหมือนว่า เขาก็คิดว่าดูซานเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับทีมยูเวนตุสอะไรประมาณนี้นะครับในสื่อเขียนไว้นะ คือคือมันก็เป็นไปได้หมดอะนะครับสรุปสรุปละส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับเรื่องราวดูซานนี่ไม่มีอะไรพลิกโผนะสำหรับเรื่องราวดูซานเนี่ย ผมจะบอกในส่วนสุดท้ายของเบนจามินเซสโกถ้าเป็นดูซานเมื่อกี้ผมพูดในสรุปข่าวการย้ายทีมไปแล้วถ้าใครดูแล้วนะ เบนจามินเซสโกนะครับตลาดเดือนมกราคมเนี่ยถ้าแมนยูลงตลาดนะ เขาจะ ตัดคู่แข่งอย่างบาเยิร์นมิวนิกออกไป เพราะว่าล่าสุดของโรมาโน่เนี่ยบาเยิร์นเขายืนยันแล้วว่าจะไม่เซ็นสัญญากับผู้เล่นคนใดเลยในเดือนมกราคม แต่เบนจามินเซสโก แมนยูต้องจ่ายเงินมากกว่าสี่สิบล้านปอนด์ นะครับก็ถ้าเกิดห้าสิบสองค่าฉีกสัญญาหกสิบล้านยูโรไง ห้าสิบสองจุดสาม ล้านปอนด์ในประมาณนี้นะ แมนยูได้เซสโก้เลย นะครับสถิติของเบนจามินเซสโก้ก็สิบเจ็ดประตูเก้าแอสซิสต์จากการลงสนามหกสิบสองเกมนะครับเบนจามินเซสโก้กองหน้าวัยสิบเก้าปี น่าจะหมดละรายละเอียดโอเคนะครับก็ผมบอกแล้วนะครับว่า shortlist ไม่มีอะไรซับซ้อน เขาจะเซ็นสัญญากับสามกองหน้าแน่ๆแมนยูมีอยู่ในสามคนนี้นะ ก็จะมีจาฟริป ดูซานวลาโฮวิชและเบนจามินเซสโก้ มีค่าฉีกสัญญารอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจอห์นโมทอฟกันนะครับก็จอห์นโมทอฟมามามีข่าวการสัมภาษณ์ทุกวันเลย เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็จะเป็นตอนเช้านะ ผมได้พูดเรื่องราวของแผนการการเซ็นเซ็นสัญญาในช่วงของซัมเมอร์ล้วนๆเลย ซึ่งเขาจะใช้เงินจำนวนมาก กับหลายๆดีลที่เขาจะเตรียมไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นใครที่ผมเคยพูดไปในข่าวอะ แต่วันนี้จอห์นโมทอฟได้มาพยายามอธิบายถึงตัวของการเซ็นสัญญากับคาเซมิโร่ซึ่งมันจบลงไปแล้วนะแต่แรกผมก็เอ๊ะ จบไปแล้วแล้วทำไมต้องพูดด้วยนะครับคืออย่างนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีมีความต้องการที่ขัดแย้งกันอย่างหนึ่งอ่ะลองฟังดูนะครับ บทความนี้มาจาก โจบริสไตน์นะครับ คือในส่วนของนายโจบริสไตน์ได้เขียนเรื่องราวของคาเซมิโร่นะครับกับจอห์นโมทอฟไว้ว่า จริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะเซ็นสัญญากับแฟรงกี้ได้ และอย่างหนึ่งเขาก็ไม่คิดว่าตัวนักเตะอย่างคาเซเมโร่จะมาอยู่กับแมนยูด้วยเงินเจ็ดสิบล้านปอนด์เพราะว่าแมนยูไม่มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้เขา แต่สิ่งที่ทำให้คาเซเมโร่มาเพราะเขาต้องการเล่นพรีเมียร์ลีก และการปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้อันนี้เราเคยทราบกันตั้งแต่แรกนะครับ วันนี้สิ่งที่จอห์นโมทอฟลงทุนไปเนี่ย มันเห็นผลละว่าทุกดีลที่ทำอยู่มันดี คือคือตอนนี้อย่างลิซันโดมาร์ติเนสนะครับแอนโทนี หลายๆคนพิสูจน์ได้แล้วว่า จอห์นโมทอฟลงทุนไปถูกต้องละเพียงแต่หลังจากนี้มันต้องมีนักเตะระดับท็อปอย่างคาเซมิโร่ซึ่งค่าตัวสูงถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์เลยนะกับผู้เล่นอายุสามสิบปีเนี่ย มันก็เป็นความเสี่ยงแต่อย่างไรก็ตามในสื่อต่างประเทศก็บอกไว้ว่า เอ่อ จอห์นโมทอฟตัดสินใจได้ถูกต้องแล้ว สิ่งที่เขาพูดไว้ในบทสัมภาษณ์ให้กับเอริก เทนฮากก็คือ การเซ็นสัญญากับผู้เล่น ที่ยั่งยืนนะครับก็คือใช้ได้อีกยาวแต่คาเซมิโร่อายุสามสิบปีเองเขาก็จะเล่นได้อีกยาวนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ใช้อย่างบิซาก้าอย่างคาวานี่อย่างพ็อกบาซึ่งหมดสัญญาไปเอริก ไบยี่ก็ขายออกไปก็เป็นไปตามสภาพนะครับก็ถือว่าจอห์นโมทอฟถามว่าทำงานถูกต้องตามตามนี้ไหมคือเขาไม่ได้มีอะไรผิดเลยไม่มีถูกมีผิดด้วยความหมายประมาณนี้นะครับก็ดูดูอันดับตารางคะแนนของแมนยูดีๆแล้วกัน แล้วก็การเสริมทัพในเดือนมกราคม รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสติโน่เดี๋ยวนะคริสติโน่ไปละเฟสล่างทองอ่าผมจะชอบแซวเฟสตลอดเลยเฟสก็มาบ่อยนะครับช่วงหลังๆนี้นะครับ ตามรายงานจากซามูเอลเดรเปอร์นะครับแบ่งข่าวจากเมลออนไลน์นะ เขาบอกว่าเฟสยอมรับเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่โรนัลโดมีปัญหานะครับก็คือเขาปฏิเสธการลงสนามเนี่ย คือถ้าเกิดดูเวลาข้างสนามที่จับมันแปดสิบแปดกว่าละ โดก็เลยเดินออกนะครับแต่ว่าเฟร็ดนะครับซึ่งอยู่ในเหตุการณ์อะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาเซอร์ไพรส์นะ เขาก็ไม่คิดว่าโรนัลโดเนี่ยจะปฏิเสธการลงสนามเขาเดินกลับไปที่อุโมงค์อย่างเร็วเลยอะ แต่ว่าเขาดีใจนะเฟร็ดร่างทองดีใจมากที่โรนัลโดได้คุยกับเอริก เทนฮากแล้วมันก็ออกมาทางเนี้ย ก็คือโรนัลโดกลับมาลงสนามนะครับแล้วก็ยิงประตูแล้วก็พาแสดงความเป็นผู้นำให้ทีมได้เห็นเฟร็ดกล่าวนะครับเฟร็ดวัยยี่สิบเก้าปีนะครับฤดูกาลนี้นะครับลงสนามสี่เกมอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sport Brazil ที่ผมพูดไปเมื่อกี้อ่ะลองฟังคำพูดของเฟร็ดร่างทองแล้วกันนะครับ ผมอยู่ในตอนนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นคุณต้องมีสมาธิจดจ่อกับเกมด้วยแต่ผมรู้สึกประหลาดใจนะที่เขาอะโรนัลโดอะ ปฏิเสธการลงสนาม มันยากตรงไหนอะที่จะอธิบายให้คนชัดเจนว่าผมต้องการลงสนาม เขาหงุดหงิด แต่ตัวของเฟร็ดกล่าวนะครับคือโรนัลโดหงุดหงิดไง คือมันไม่ได้ลงอ่ะนะครับแต่เขาอยากลงอยากเล่นนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติของโรนัลโดอยู่แล้วเนี่ย เฟร็ดล่างทองก็บอกประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับการคุยกันกับเอริกที่เขาดีใจเฟร็ดก็ดีใจนะว่ามันคุยกันโอเค เขาก็ยังยิงได้นะครับนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ก็รอผลงานที่เหลือของโรนัลโด ตามสัญญาแล้วกันประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของยูริตีเรมองกันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรอาร์เซนอลนี่สู้สู้แมนยูแน่นอนนะครับ เลสเตอร์นี่เพิ่งเก็บชัยมานะแล้วก็ทำค่อยๆปรับทีมไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าวันนี้ข่าวมาบอกว่า สโมสรอาร์เซนอลนะครับต้องการเซ็นสัญญากับยูริตีเรมองในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับของเลสเตอร์นะ ตีเรมองเป็นข่าวกับแมนยูอยู่นะครับแล้วก็เขาสนใจกับการเล่นให้กับ Manchester United ด้วยแต่เขาไม่สามารถพูดอะไรได้สัญญาของผู้เล่นเนี่ยถ้ามีอยู่พูดถึงต้นสังกัดอื่นไม่ได้ ทีนี้ในส่วนของตีเลมองเนี่ยเขาก็บอกว่า ผมยังคงต้องการโฟกัสอยู่ที่นี่ที่เลสเตอร์ และต้องคือและต้องการต่อสัญญากับเลสเตอร์ด้วยนะตีเลมองอะแต่อย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้สิ่งที่เขาพูดมาก็คือการเขาจะไม่ต่อสัญญากับเลสเตอร์ไง แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรการันตีได้ว่าต่อหรือไม่ต่อ ฉะนั้นสิ่งที่จะยืนยันว่า ตีเลมองเนี่ย ไม่มาแมนยูแน่ๆก็คือการต่อสัญญากับเลสเตอร์หลักการง่ายๆนะครับแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยจะยื่นนะครับจะยื่นข้อเสนอในซัมเมอร์นี้ผลงานของตีเลมองนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบเจ็ดประตูยี่สิบห้าแอสซิสต์นะครับเป็นกองกลางสุดสำคัญของเบรนแดน โรเจอร์ บาร์เซโลนายังสนใจเลยนะครับดังนั้นไม่แปลกนะครับถ้าแมนยูจะสนใจตีเลมอง รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิรานชากิเนียกันนะครับใครดูสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยผมถามเลยนะถ้าท่านได้เซ็นสัญญาฟรีๆกับมิรานชากิเนียเนี่ย ท่านจะให้ค่าเหนื่อยเขาเยอะไหม เป็นผมผมให้เลยนะตามที่นักเตะร้องขอและจะได้เซ็นสัญญากันนะครับล่าสุดนะครับแหล่งข่าวจากอาร์สรายงานว่า วันที่สิบสามพฤศจิกายนนะครับมอราต้าได้ดูได้ได้เหมือนกับจะคุยเงื่อนไขนะครับ แล้วก็จะต่อสัญญาชากิเนียให้ได้ด้วยเงื่อนไขวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะครับฉะนั้นในดีลของชากิเนียซึ่งเคยเป็นข่าวกับปารีส วันนี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องรอดูวันที่สิบสามนะว่าผลการคุยกันจะเป็นอย่างไรนะครับก็โอ้ จริงๆนะชากิเนียเนี่ยเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งมากนะครับก็ใครก็อยากได้รอดูกันนะครับ เรื่องราวของจูสผมคงจะไม่นะครับ เรื่องราวของเอ็ดริกก็ทราบไปแล้วเนาะ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอเบกกันนะครับก็ตัวของเอริก เทนฮากก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่า ดอนนี่ฟันเดอเบกนะครับโอกาสการเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดยังเปิดกว้างตัวของเอริก เทนฮากกล่าวนะครับ ฟันเดอเบกนะครับยากลำบากในยุคของราฟ รานิตในยุคของโซชา ยากลำบากมากและเขาเองนี่ก็ไปอยู่กับเอเวอร์ตันบ้างสุดท้ายแล้วนะครับฟันเดอเบกเล่นให้กับแมนยูห้าสิบห้าเกมนะครับ นัดคืนนี้ก็เป็นตัวจริงนะ นั่นแหละเป็นเรื่องที่ดีนะครับโอกาสของดอนนี่มาแล้วนะ แต่แต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่เจ้าตัวบอกนะครับว่าเขา เขาในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับก็ต้องรอดูกันนะว่าเอซีมิลานจะเอาดอนนี่จริงหรือเปล่า รอดูกันนะครับแต่ว่าเอริก เทนฮากเปิดกว้างให้ให้เล่นกับแมนยูได้ละ มันก็ต้องดูอนาคตด้วยรอดูกันนะครับ หมดหรือยังโอเค ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของอาราฟาเอล เรอัลนะครับ คือผมจะอธิบายว่าราฟาเอล เรอัลเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรหรือประมาณหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์ ตอนนี้นะใครก็ทราบละเชลซีก็ทราบแมนซิตี้ก็ทราบ ทีนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็เป็นข่าวกับราฟาเอล เรอัลมาก่อนหน้านี้ละแต่ไอความชัดเจนในวันนี้ก็คือ ตุ๊โต้เมคาโต้เว็บเขาบอกว่า มิลานจะยอมรับเงื่อนไขคือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรหรือประมาณหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นะครับตอนนี้นะซิตี้กับเชลซีเนี่ยกำลังจะตามสถานการณ์นี้อยู่นะครับคือจะไม่ปล่อยให้หลุดมือ ดังนั้นนะครับแมนยูจะเซ็นสัญญากับเลอาเนี่ยก็ต้องอัดเงินเยอะมากเลยนะ เนี่ยครับที่ที่จริงๆนะ เรอัลกับเป๊ปเนี่ยนี่สื่อต่างประเทศเขาบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับก็ตอนที่ผมอัดข่าวอยู่นะครับแมนยูยังไม่แข่งมีแต่ line up ออกมานะครับ ก็ตอนนี้นะพูดกันแบบตรงๆนะครับในเอาในคลิปนี้ก่อนนะสรุปก่อนนะ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับเอริก เทนฮากก็ออกมาชื่นชมนะครับเกมรับมาพร้อมกับเกมรุกที่ดีนะครับมันทำให้ผลงานของแมนยูเนี่ย ติดติดได้ลุ้นนะเอาภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าได้ลุ้นเลยนะครับส่วนในเกมในค่ำคืนนี้นะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสจะไม่ลงสนามเนาะก็ ไม่รู้ว่าล่ะแท็กติกที่เอริก เทนฮากส่ง line up มาที่ทุกท่านทราบที่ตอนนี้กำลังแข่งขันอยู่เนี่ยนะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะได้ผลไหมนะครับเมื่อไม่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ ส่วนเรื่องราวของนักเตะที่จะมาแทนที่คริสเตียโน โรนัลโดเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาบิซาก้าก่อน บิซาก้านะครับตลาดเดือนมกราคมจะถูกปล่อยให้ยืมตัวแล้วก็ออปชั่นซื้อขาดไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่ผมเชื่อว่ามีนะ ก็ใจคริสตัลพาเลซยืมตัวในช่วงจบอ่าช่วงซัมเมอร์นี้มกราคมนะครับก็ไม่น่าอยู่ในแผนการนำทีมเนาะ ส่วนลิซันโดมาร์ติเนสนะครับได้ออกมายืนยันนะครับว่าโรนัลโด การ์นาโช สำคัญกับทีมมากๆเดี๋ยวคืนนี้เราดูพี่โดเขานำทัพลงเนาะ เรื่องราวของดูซานวลาโฮวิชนะครับกับเบนจามินเซสโก้คือสอง จริงๆแล้วมีสามคนเขาจะเซ็นสองคนนะครับผมว่าเซสโก้เนี่ยมีโอกาส ดีมากเลยนะ แล้วก็ที่คุยกันไปแล้วอย่างเจ้าฟิลิปเนี่ยอันนี้โหนี่อัดเงินเยอะมากเลยนะ แต่เซสโก้ได้ประมาณสี่ประมาณเท่าไหร่นะหกสิบล้านยูโรประมาณห้าสิบล้านปอนด์อันนี้ก็จะจบได้เลยนะครับเรื่องราวของคาเซเมโร่เป็นการลงทุนของจอห์นโมทอฟผมได้อธิบายในคลิปนี้แบบละเอียดไปแล้วนะครับก็โอเคเฟสมั่นใจว่า หลังจากนี้นะ คือทีมจะไปต่อไปเรื่อยๆนะครับคือก้าวไปเรื่อยๆนะเฟสล่างทองนะครับโรนัลโดยังสำคัญกับทีม แล้วก็เรื่องราวของยูริตีเลอมองนะครับต้องอ่านกับต้องต้องแข่งขันกับอาร์เซนอล แล้วก็มิลันชากิเนียนะครับสิบสามนี้รู้กันนะครับเรื่องราวของดอนนี่นะครับเอริก เทนฮากให้โอกาสนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายลาเฟลเรอัลซิตี้กับเชลซีเขาจะแข่งกันที่หนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์หรือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสร Manchester United ทั้งหมดในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ